ครับ นี่คือที่นอนของแม่อุ๊บ และแม่อุ๊บจะนอนตรงไหนล่ะคะ นอนกันเต็มไปหมดเลยอ่ะ และแม่อุ๊บจะนอนตรงไหนล่ะคะ ไม่มีที่นอนเลยเนี่ย <laughs> นะครับ เออ อ่า เต็มเลย แล้วแม่จะนอนตรงไหนแล้วเนี่ย ฮะ เออ แม่ไม่มีที่นอนเลยตายละ <laughs> นี่ครับ จะนอนหรู หรือ หรือนอนในรูสุดท้ายก็นอนโรงเหมือนกันครับ แต่ที่นอนมันอยู่แค่นี้จริงๆเลย เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับดูครับ นอนกันเต็มเลยนะ กี่ตัวเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สิบสาม สิบสามตัว สิบสามตัว เออ ตายละ จะให้แม่นอนตรงไหนกันเนี่ยฮะ เออ ก็ไม่กล้าปลุกเขาอะนะ เห็นเขานอนกันดูแต่ ลูกงัว ดูลูกงัว ลูกงัวนอน กาแฟ <laughs> อ่า เดี๋ยวเอากล้องหน้านะ เออ ตายละ ไม่มีที่นอนเลยนะ แล้วแม่จะนอนตรงไหนกันเนี่ย <laughs> ปกตินอนชอบนอนข้างล่างนะครับ มันสบายดีนะครับเนี่ย ไม่มีที่นอนเลย แม่ไม่มีที่นอนเลยอะ <laughs> เต็มไปหมดเลย อ้ายดูเลย ดู ดูลูกงัวนอน ไม่มีที่นอนเลยเนี่ย เออ จะไปไหนก็ห่วงเขา เออ แต่ตอนไปบ้านหมอปลาไปได้ยังไงอะเขาบอก สี่คืนห้าวันไปได้เนี่ยแต่เดี๋ยวเขาจะเช่ามานอนกันนะ เดี๋ยวก็ต้องไปขอเขานอน เดี๋ยวขอไปขอแทรกนอน เนี่ยที่นอนพี่อุ้มอยู่แค่จริงๆอ่ะ เป็นคนที่เรียบง่ายมากนะฮะ นอนสบายๆ ไม่ติดอะไรกับตัวเองนะครับ มีความสุขนะฮะ ถ้าเราอยู่ตรงไหนเราเรามีความสุขเราก็นอนได้นะครับเนี่ย เดี๋ยวเรากวนนี่ นะครับ น้ำตาย แล้วแม่จะนอนตรงไหนเนี่ย <laughs> คืนนี้แม่จะนอนที่ไหน เอ้ย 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 คืนนี้แม่จะนอนที่ไหนดี <laughs> เดี๋ยวลูกงัวกับกาแฟ ลูกงัวกาแฟ ให้ ร่ำรวย ฝ้ายขาว เออ ตายละเกรงใจอ่ะไม่กล้าปลุกเขาด้วยนะ <laughs> เฮ้ยเออมาเร็วเออใครอะดำ เออ เออนอนตรงนี้ดีไหมให้แม่นอนตรงนี้เลยนะ นะ เออ นอน ไม่ได้เลย เต็มไปหมดเลย <laughs> นี่แหละความสุขของพี่อุ๊บครับ นอนนอนใต้ ที่นอนโอ๊ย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  ขาดันแม่นะกาแฟกับลูกวัว นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่มกว่านะครับยังไม่หลับนะครับ หาที่นอนไม่ได้เนี่ย เนี่ยเต็มไปหมดเลย <laughs> นะครับ นี่ไฟขาว เอ้ยไปไหนก็ห่วงเขา นี่ นี่ ครับ <laughs> เมืองไทยตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้วนะครับของวันที่หนึ่งนะฮะวันนี้เงียบมากเลยสงสัย คนจะเหนื่อยกันอืมว่าไง ว่าไงน้าหวาน นี่น้าหวาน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 อืมอืมอืมน้าหวานจุบจุบแม่จุบน้าหวานอืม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  อืมน้าหวานว่าไงล่ะอืมอืม ครับอืมอืม ไม่มีที่นอนเลยนอนปลายเท้าไปก่อนนะวันนี้ วันนี้แม่นอน เออทับกาแฟเลย เต็มที่นอนเลยเนี่ย <laughs> ก็นอนอย่างนี้นะครับเออ คนที่ สบายสบาย โหดูลูกงัวแกนอน ลูกงัว ครับเป็นไงครับเนี่ยกี่ตัวนั้น นอนเป็นกองเลยเนี่ย สี่ตัวร้อยใครซื้อมั่งสี่ตัวร้อยครับ นี่นะครับ พี่อุ๊บของจริง ลูกวัว น้ำหวาน กาแฟ ไฟขาวครับ <laughs> สงสัย ต้องนอนปลายเท้าเขาแล้วนะครับต้องนอนปลายเท้าเขาแล้วนะครับ <laughs> ไงครับ เนี่ยที่นอนพี่อุ๊บ มันจะแทรกนอนตรงไหนดีล่ะ เดี๋ยว ไม่กล้าเข้าไป เต็มหมดเลย เต็มที่นอนเลย <laughs> เต็มที่นอนเลย นี่คือตัวเนี่ยเออนอนกันอย่างมีความสุข นอนหลับกันนี่กาแฟ กาแฟ นี่ นี่ไฟขาวนี่ไฟขาวไฟขาว ไฟขาว ลูกงัว ลูกงัวลูกงัวให้ ลูกงัว ลูกงัวบิดขี้เกียจลูกงัว ลูกงัวบิดขี้เกียจโอ้โหตัวยาวเลย ลูกงัว ลูกงัวบิดขี้เกียจครับ <laughs> ไม่ได้นอนบนเตียงครับ ชอบปูนอนข้างล่างครับมันสบายดีครับ พื้นมันก็เย็นๆบางทีแต่เวลานอน เวลานอนก็นอนกอดเขาฮะมันก็อุ่นดีมีความสุขดีนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะนอนละเดี๋ยวนอนปลายเท้าพวกเขาละนอนปลายตีนพวกเขาละ น้ำไม่กล้าขยับนะนะ น่ารักครับเวลาเขาหลับแล้วเราก็มีความสุขเหมือนลูกๆเรานะครับ นะ ครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ สับตะไคร้กระดิ่งนะครับพบกับพี่อุ๊บอีกนะครับ <laughs> โอ้ยแม่ไม่มีที่นอนนี่ครับสวัสดีครับผม นะครับ ก็ ชอบตัวไหนครับเนี่ย กาแฟวิเชียรมาศ นะถ่ายอีกหนึ่ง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 ลูกวัวเนี่ยลูกวัว นี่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  โอเคครับขอบคุณครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ